ชาโบ <laughs> อะไร ขอถ่ายหน่อย จะเดินหาทำไมเนี่ย ทำไม ทำไมลูก จะมาหาหมาเหรอ ไป <laughs> จะมางับทำไมเนี่ย อย่านะ อย่านะ น่ารักจะตาย ชอบแงบอยู่นั่นแหละ มาแล้ว ไมกี้มาแล้ว ไมกี้มาแล้ว <laughs> อิ๊ว ร้องมาแล้ว คุย คุย <laughs> ดมอะไรกันเนี่ย <laughs> เออ รักกัน รักกัน แต่ไมกี้ ว้าย เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะลูก ไมกี้ชอบแหย่พี่เขาว่า เวลาเขาจะทะเลาะกันเราต้องนิ่งค่ะ ถ้าเราไปยุ่งแล้วเดี๋ยวเกิดความวุ่นวาย เดี๋ยวเขาก็ดีกันเองค่ะ เป็นอย่างนี้แหละ อยู่ด้วยกันทุกวันนี้ทะเลาะกัน แต่แมวเป็นไง ชาโบ ชาโบ หยอก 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 ชาโบ เดี๋ยวฮะ นิสัย ต้องใหญ่ไว้ก่อน เราอะต้องใหญ่ นิสัยแมวเป็นอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ด้วยกันก็กัดอย่างเงี้ยแหละ แต่ถ้าอยู่กันสองคนไม่มีอะไรนะคะ อยู่กันสองตัวไม่มีอะไรหรอก พอมนุษย์มาแค่นั้นแหละ ข้าต้องเป็นเจ้าของไง ใช่ไหม นิสัยอะ นิสัยอะ ไปนู่นละไมกี้ เดี๋ยวไปปลอบไมกี้ก่อนค่ะ ไมกี้ครับ โอ้ เป็นไง เจ็บไหมลูก เจ็บไหมครับ โดนพี่ชาบูเขานะเอาหัวลูก โอ้ น่าสงสารจังเลย ไม่เป็นไรนะลูกเนาะ วันหลังก็อย่าไปแหย่เขานะลูก อย่าไปยั่วให้เขาโมโห เข้าใจปะลูก โอเค อย่างนี้แหละค่ะ เป็นเรื่องธรรมดา